วันนี้ก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ ใหม่หรือเก่าไม่รู้เนาะ เข้าสู่บ้าน เดิมของเรานั่นแหละ ให้อยู่ที่นี่เหมือนบ้านของเรา เป็นบ้านแห่งความหมดอะไร เป็นบ้านแห่งความสิ้นอะไร หมดอะไรอาวรณ์กับโลกกับสังขาร แต่สมมุติก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะอยากให้พวกเราอยู่ด้วยความอิ่มเอมใจ อยู่เหมือนเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเราจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ว่าการคาดหวัง ว่ามันจะเป็นอย่างไร ปฏิบัติจะเป็นอย่างไร ถ้าเราอยู่อย่างนั้นนะมันทุกข์ แต่ให้มีชีวิตอยู่ในแต่ละวันด้วยความสงบร่มเย็นจริงๆ เหมือนทั้งชีวิตน่ะที่เราได้สละมาแล้ว เราพิจารณาดูแล้วว่าที่เราได้เข้ามาสู่เส้นทางเนี้ย เราเห็นแล้วว่าโลกเป็นของร้อน เราเห็นแล้วว่าทุกอย่างเป็นของร้อน ไม่ใช่ไม่ดีนะ ไม่ใช่บุคคลด้านนอกไม่ดี และไม่ใช่เราดี เราไม่พูดถึงหมายบุคคล แต่เราพูดถึงธรรมชาติ ธรรมชาติอันไหนมีความบีบคั้น มีการร้อยรัด มีความหึงหวงห่วง ก็ย่อมบีบคั้นเป็นธรรมดา นั่นคือความเป็น ปกติ แต่เมื่อไรใครเห็นทุกข์เห็นโทษของความบีบคั้น ความหน่วงเหนี่ยว ความอาลัยอาวรณ์ การผูกพัน เหตุของมันคือเต็มไปด้วยบ่วงแห่งความทุกข์ แสดงว่ารู้แล้วว่า อะไรคือภัย และอะไรไม่ใช่ภัย ก็เลยได้หันตัวเองเข้ามา เพื่อจะกำจัดภัยที่อยู่ภายในใจตัวเอง ไม่ได้อยู่ภายนอกนะ ไม่ได้อยู่ภายนอก ที่อยู่ในภายในใจตัวเอง คือเข้ามาเรียนรู้ตัวเอง อะไรกันแน่ที่ตัวก่อทุกข์ก่อโทษ เหมือนเราให้โอกาสตัวเองมากกว่า ให้โอกาสตัวเองได้เรียนตัวเองว่าอะไรกันแน่ ที่ตัวก่อทุกข์ก่อโทษ อะไรกันแน่เป็นเครื่องร้อยรัด ใครกันแน่ที่ทำให้เราทุกข์ และทุกข์นั้นมาจากไหน ใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเรียนรู้ตัวเอง เพื่อจะออกจากเครื่องพันธนาการของขันธ์ทั้งห้านี้ นี่คืองานอันยิ่งใหญ่ และงานนี้จะบอกได้เลยว่า ทุกข์มาก และไม่มากธรรมดามากถึงที่สุด นับตั้งแต่วันนี้จำไว้เลยว่า วันนี้เราทุกข์แล้ว แต่มันจะทุกข์มากขึ้นทุกวัน ไม่ใช่สุขมากขึ้นทุกวันนะ และไม่ใช่สงบอย่างที่เราเข้าใจ บวชเข้ามาแล้วจะสงบร่มเย็นได้ทิ้งทั้งโลกได้ทิ้งภาระทุกข์หนักกว่าเดิม เพราะมันวางข้างนอก แต่มันยังวางข้างในยังไม่ได้วาง ทีนี้แหละ เราต้องมาวางข้างใน ที่เราบอกว่าเราไม่ห่วงใครที่เราบอกว่าเราไม่ยึดใคร ต่างๆนานาที่มันจะขึ้นมา ความกลัวที่จะหมดอิสรภาพความกลัวว่าจะแก่ความกลัวที่จะเจ็บความกลัวที่ เคยมีอำนาจมีศักดิ์ศรีมีบารมีมีเงินมีคนสรรเสริญ ความกลัวนั้นจะบีบคั้นขึ้นมา เราจะมองว่าเหมือนเราเข้ามาเนี่ยเราใช้ชีวิตเหมือนตัวคนเดียว นี่ข้างนอกแต่ก่อนเรามีเพื่อนมีฝูงมีบุคคลห้อมล้อมเยอะแยะ บางครั้งเราอยู่กับบุคคลข้างนอกที่ห้อมล้อมเราเยอะแยะ แต่ข้างในเราเต็มไปด้วยความทุกข์ อันนั้นแสนสาหัสกว่านะ ที่เราคิดว่าคนข้างนอกเขาอยู่แล้วเขามีความสุขเหมือนที่เราเคยอยู่ แต่จริงๆอยู่กับบุคคลที่ไม่เสมอกันเพราะทุกคนไม่เสมอกันเนาะความคิดก็ไม่เสมอกันสิ่งก็ไม่เสมอกันวาจาก็ไม่เสมอกันถูกไหม มันมีแต่เรื่องราวที่กระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลา ขนาดเราอยู่คนเดียวน่ะ เห็นไหมตัวเราเองยังวุ่นวายมากเลย วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาแล้วอยู่เกินคนด้วยคนเยอะอะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นั่นการอยู่คนเดียวน่ะมันเป็นลาภอันประเสริฐถ้าเราเข้าใจมันจริงๆถ้าเราอยู่คนเดียวเป็น เราไม่ต้องการคนอื่นเลย ไม่ต้องการใครมาห่วงหาไม่ต้องการใครมาอะไรอาวรณ์ไม่ต้องการใครเป็นเพื่อนไม่ต้องการใครในบั้นปลายชีวิตหรือระหว่างที่เราตายเราไม่ต้องการเพราะเรามีสติสมาธิปัญญาเป็นเพื่อน เรามีพุทธะเป็นเพื่อนเรามีครูบาอาจารย์เป็นเพื่อนเราไม่ต้องการอะไรอีก เมื่อไหร่ที่เราน้อมนำพระธรรมเข้าสู่ใจเรา พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงของสัจธรรมของโลกนี้ เห็นว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง มันตั้งอยู่ไม่ได้มันบังคับบัญชาไม่ได้ เมื่อเราเห็นจากใจจริงๆในทุกขณะปัจจุบันในสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาใจมันจะยอมรับ เมื่อใจมันยอมรับมันก็คลายมันก็ถอดถอน หลายเรื่องในชีวิตเราที่ผ่านมา ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงแบบนี้ทุกคนมีประสบการณ์กับเรื่องราวมาหมดถูกไหม เวลาใจไม่ยอมรับมันเป็นไงมันต้านมันทุกข์นานไหม ทุกข์นาน แต่ก็ต้องทุกข์นานก่อนมันไม่ใช่ยอมรับได้เลย มันก็ต้องเรียนรู้จากความทุกข์สังเกตไหม แม้เรารู้ว่าต้องยอมรับแต่เรายอมรับกันได้ง่ายไหมไม่ เราไม่ยอมรับกันได้ง่ายหรอกมันต้องต้านก่อนต้านจนทุกข์ พอทุกข์ปุ๊บถึงทางตัน ใช้ตัณหาจนถึงทางตัน มันถึงยอมรับ พอยอมรับแล้วใจเบาไหม ใจเบา พอยอมรับแล้วใจเบาพอยอมรับแล้วเริ่มเห็นความจริงตามความเป็นจริงไหม เริ่มเห็นมันจะอยู่กับความเบา ถ้าแม่ครูถามพวกเราว่า ระหว่างการเปลี่ยนไป กับการหายไปอันไหนทุกข์กว่า อันไหนทุกข์กว่า อันไหนทุกข์กว่า บางคนก็บอกเปลี่ยนไปหายไป จริงๆเราไม่สมควรทุกข์กับการเปลี่ยนไปและการหายไปเลย ทำไมรู้ไหม มันเป็นธรรมดาและเป็นธรรมชาติ ใช่ไหมแต่เราก็ทุกข์กับการเปลี่ยนไปและการหายไป อย่างที่สวนธรรมส่องใจ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จริงๆต้องบอกว่าอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าพูดเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ได้เห็นด้วยตา แต่เราพอระลึกได้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ปกติไหม แต่พอเราเข้ามาเจอในสิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันหรือไม่เป็นเหมือนเราตั้งใจ เราก็ว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ อะ แต่ก่อน พวกเราเป็นฆราวาส กับฆราวาสแม่ครูจะไปเข้มงวดมากได้ไหม ไม่ได้ก็คุยยังปกติ ยังคุยเล่นยังปลอบประโลมยังปกติ แต่ถ้าเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสแล้วเป็นนักบวช มันต้องเข้มงวดกว่าเดิมไหมเข้มงวดกว่าเดิมต้องเข้มกว่าเดิมต้องขนาบแล้วถูกไหมเขาเข้ามาศึกษาเรียนรู้เนี่ยพวกเราตั้งใจสละมาแล้ว สละชีวิตสละทรัพย์แล้วสละชีวิตแล้วเพื่อหนทางนี้หนทางเดียวเอาชีวิตมาฝากกับแม่ครูแล้วเนี่ย เราจะมาปลอบประโลมกิเลสกันได้ไหมไม่ได้ มันก็ต้องมีการขนาบ ถูกไหม มีการขนาบมีการดุ มีการตักเตือนมีการสั่งสอนมันจะเหมือนฆราวาสไหมมันก็เข้มงวดขึ้นเธอจะมานั่งสมาธิแค่10 นาทีเธอจะมากินทั้งวี่ทั้งวันจะมาพูดคุยกันเล่นๆได้ไหมไม่ได้ แต่เธอก็จะบอกว่า แม่เปลี่ยนไป เข้าใจบริบทนี้ไหม เข้าใจบริบทนี้ไหมมี่ ไม่ใช่ว่าแม่ครูเปลี่ยนไป แต่เหตุปัจจัย มันเปลี่ยน ความเข้มงวดมันก็เลยมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่เข้าใจในแต่ละอันหรือในแต่บริบทมันจะเป็นยังไง มันจะผูกคือมันคือการยึดนั่นแหละมันทุกข์ไหม ทุกข์ เมื่อกี้ยังคุยกับแม่ชีจอยอยู่ว่า แต่ก่อนแม่ชีจอยบอกว่าเข้ามาอยู่ที่นี่ก็คาดหวังว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแม่ชีคุยกับเราอย่างนี้แต่พออยู่ไปอยู่มามันไม่เหมือนที่เรามาเป็นฆราวาสหรือมาแรกๆมาปฏิบัติคนนั้นก็เอาใจเนาะจอยคนนี้ก็เอาใจ แต่พอเข้ามาอยู่ด้วยกันใครจะเอาใจกัน มีไหม ไม่มี ทุกคนต่างทำหน้าที่เสร็จแล้วก็แยกย้าย แม่ชีจอยก็บอกว่ามันก็คิดว่า มันเป็นอะไรวะเขาโกรธอะไรเราวะทำไมเขาไม่คุยกับเราทำไมแม่ชีเป็นแบบนี้ทำไมที่นี่เป็นแบบนี้ เพราะว่าสัญญาทางโลกยังมีไหมความมั่นหมายแล้วเรารู้ไม่เท่าทานสัญญามันก็วิ่งเข้าอยู่ในกองสังขาร ถูกไหม มันก็ปรุงตามโลกต่างที่ตัวเองตั้งไว้แต่เราไม่เข้าใจ ว่าเราเข้ามาทำอะไรที่นี่ เราต้องกลับมาเตือนตัวเองว่าวันนี้เราเข้ามาให้คนอื่นเอาใจไหม วันนี้เราเข้ามาหาญาติไหม วันนี้เราเข้ามาหาพ่อแม่ใหม่ไหม เราเข้ามาหาราบสรรเสริญเยินยอหรือเข้ามาหาอะไร จริงๆพวกเรามีทั้งหมดมาแล้วล่ะ แต่เราก็ทิ้งมาทั้งหมด และเราจะเข้ามาเอาความมีอีกอะนะ มันโง่ไหมอะถูกไหมอะต้องพิจารณาให้ขาด ไม่ได้เข้ามาเอาอะไร เข้ามาเรียนรู้ความจริงกับตัวเอง นั้นทุกคนมีงานประจำของตัวเองไหม งานข้างนอกอะไม่ได้งานประจำนะเขาเรียกว่างานรอง การดำรงอยู่ถูกไหม แต่งานประจำก็คืองานข้างใน แต่นอกในมันสามารถค้านกันได้ไหม มันต้องเป็นไปด้วยกัน งานนอกต้องสำเร็จ งานในต้องสำราญ คือจบไปในขณะเดียวกัน ที่นี่เราจะใช้ทุกอิริยาบถหรือใช้ความเป็นอยู่หรือชีวิตประจำวันในการภาวนาแหละ ในรูปแบบเราก็จะไม่ค่อยสวดมนต์ไหว้พระ แล้วแต่กลางวันใครจะจัดสรรอะไรของใครในแต่ละคน ใครจะรูปแบบ ใครจะนอกรูปแบบ แต่จริงๆเราใช้ชีวิตที่ปกติที่จะเรียนรู้ เพราะธรรมะคือเรื่องปกติและเรื่องธรรมดาที่สุด เพราะมันคือชีวิตเรา ไม่ได้ดัดแปลงอะไร ไม่ได้เอาตำรามาสวม ไม่ได้เอาความรู้มาสวม ไม่ได้เอาวิธีการมาสวม ว่าจะปฏิบัติตามอะไร แต่ให้เห็นธรรมะตามความเป็นจริง คือเห็นความเปลี่ยนแปลงตามความเป็นจริงของสังขารร่างกายจิตใจนี้ เมื่อกี้พูดถึงความเปลี่ยนแปลง ทีนี้พูดถึงความหายไป หาย เปรียบเหมือนบุคคลหาย เปรียบเหมือนของหาย ปกติไหม ปกติ แต่เราก็ทุกข์กับการที่หายไป แต่ปกติไหม เกิดมาต้องตาย ถูกไหม เจอกันก็เพื่อพลัดพราก พบกันก็เพื่อจาก ก็ยกตัวอย่างที่สวนธรรมอีกแหละ เคยมีคนนั้นอยู่ เคยมีคนนี้อยู่ เคยมีแม่ชีคนนี้อยู่ แล้วก็หายไป เป็นธรรมชาติไหม เป็นปกติ ทุกอย่างมีช่วงเวลาของมัน บุคคลที่เข้ามาจะเข้ามาในเวลาที่ถูกต้อง เราไม่ต้องกระเสือกกระสน กระวนกระวายหรือดิ้นรน รอให้บุคคลเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมและถูกต้อง บุคคลเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมและถูกต้องมีอยู่สองประเภท หนึ่ง เข้ามาโดยกรรมดีที่ทำต่อกัน สอง เข้ามาโดยกรรมชั่วที่ทำต่อกัน แต่ผู้ฝึกตนจะมีสติปัญญาอย่างไร กับผู้มีกรรมดีที่เข้ามาและมาเจอกันจะรักษากัน และผู้ฝึกตนจะมีสติปัญญาอย่างไรกับผู้มีกรรมชั่วและกลับมาเจอกันและจะอยู่กับเขาได้ นี่ต่างหากคือเครื่องฝึก ใช่ไหมชีวิตเรามีแค่สองอย่างนี้ถูกไหม แต่เราเสาะแสวงหาไปเรื่อยโดยเพิ่มกรรมใหม่ไปเรื่อยไหมเพิ่ม เราไม่เคยอยู่นิ่งเราให้สองอย่างนี้เข้ามาเองถูกไหม บุคคลที่สมควรแก่เวลาในฝ่ายที่เป็น กุศลและอกุศลถูกไหม ชีวิตเรามีอยู่สองประเภทนี้ถูกไหม เจอคนดีบ้างเจอคนไม่ดีบ้าง เจอคนแล้วถูกชะตาบ้างเจอคนแล้วไม่ถูกชะตาบ้างมีอยู่แค่นี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคนดีคนถูกชะตา คนที่เข้ามา มีกุศลกับเรามีอกุศลกับเรามันถูกทั้งคู่ เพราะกรรมจัดสรรมาเป็นอย่างนั้น เมื่อกรรมจัดสรรมาเป็นอย่างนั้นมันแปรรูปมาในรูปของผัสสะ ผัสสะกระทบใจย่อมคิดย่อมนึกปรุงแต่งมันแปรรูปออกมาในเรื่องของสังขาร ถ้าเรารู้จักสังขารโดยรอบกรรมก็จะมี อย่าหนี ปฏิบัติธรรมไม่ใช่การหนีและไม่ใช่การหลบ นักรบจริงๆไม่หลบ เผชิญความจริง ใช่ความจริงมันอาจจะทุกข์มาก ความจริงมันอาจจะปวดร้าวมากแต่การไม่ยอมรับความเป็นจริงมันทุกข์กว่าและมันปวดร้าวกว่า ความจริง มันย่อมเป็นความจริงมันเปลี่ยนแปลงเป็นประการอื่นไม่ได้ ถ้าเราไม่ยอมรับกฎธรรมชาติ ไม่ยอมรับถึงความเปลี่ยนแปลงและหายไป เราอยากให้ได้ดั่งใจเราไม่ยอมให้เปลี่ยนแปลง ไม่อยากให้หายไป เราจะเป็นบุคคลที่โง่มาก จะทุกข์แสนสาหัส จะทุกข์เพราะว่าไม่ยอมรับ อยากให้มันสมบูรณ์ ตามใจที่เราคาดฝันไว้ แต่ในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์ตามใจที่เราคาดฝันสักอย่าง พิจารณาดีๆตั้งแต่เล็กจนโต ไม่มีอะไรสมบูรณ์ ที่เราคาดฝันสักอย่าง อย่างคนที่บวชมาแล้วแต่ก่อนคิดว่าเข้ามาอยู่ที่นี่ก็จะสงบร่มเย็น เข้ามาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็จะคิดแบบนี้ จะมองภาพแม่ชีอย่างสวยหรูแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเผชิญทุกอย่างทั้งร่างกายทั้งจิตใจ และสิ่งพวกนี้เราก่อไว้เองเราสร้างไว้เองถูกไหมเราให้อาหารไว้เองจะโทษใครอ่ะ โทษใครไม่ได้ อย่าลืมว่าแต่ละคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ย มีหน้าที่ของตัวเองที่สำคัญที่สุดก็คือพิจารณาตัวเอง ที่เหลือ ร่างกายเราดูแลกันได้ แต่จิตใจเราดูแลกันไม่ได้เราแค่เตือนกันได้ แต่เวลาที่ของมันขึ้นหรืออารมณ์มันขึ้นมันเตือนกันได้ไหม ไม่ได้มันแทบจะยุ่งกันไม่ได้เลยถูกไหม ถ้าเห็นมีอีกคนหนึ่งของขึ้นอีกคนหนึ่งต้องเดินหนีเลยด้วยซ้ำมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมไม่ใช่จะอยากเป็นคนดีไปเตือนสติเขา มันแทบจะพูดกันไม่ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะ เป็นความร่วมมือที่อยู่กันที่นี่ คือ ห้ามคุยธรรมะกันเอง ถ้ามีอะไรคือมาถามแม่ครู แล้วก็ห้ามคุยเรื่องด้านนอก อย่าเอาเรื่องด้านนอกมาคุยด้านใน คือคุยกันได้นิดๆหน่อยๆเนาะแต่อย่าคุยซะจนมันบานปลายไหลไปเรื่อย จนมีแต่เรื่องด้านนอกทั้งหมด เนาะ แล้วก็เวลาฆราวาสมาก็ปฏิการสัมพันธ์แค่พอประมาณแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่ารู้เรื่องของฆราวาสหมด รู้เรื่องของคนที่มาหมด แต่ไม่รู้เรื่องของตัวเอง สิ่งพวกนี้เป็นตัวช่วยของพวกเรา เข้าใจคำว่าตัวช่วยไหม แล้วก็ช่วยทุกอย่าง พยายามจะปิดการแวดล้อมทุกอย่าง เพราะเราเข้ามาดูตัวเอง เวลาที่มันพูดคุยกันไปเยอะอะ ผัสสะมันตามไปทุกที่ ตามไปที่กุฏิ ตามไปในห้องน้ำ ตามไปอยู่ในหัวถูกไหม มันเสียเวลามากเลย มีประโยชน์อะไรล่ะที่เราจะไปรู้เรื่องของคนอื่น มีประโยชน์อะไรล่ะที่เราจะมานั่งคุยธรรมะกัน ในเมื่อมีครูบาอาจารย์อยู่แล้ว มันจะยิ่งเป็นการที่ว่าพากันหลง เดี๋ยวจะพากันหลงไปไกล เพราะมันก็มีประสบการณ์จากผู้ที่ดำรงอยู่แล้วไปคุยกันเอง เนาะ มันก็จะเป็นความหลง มีครูบาอาจารย์ให้ถามก็ถาม เนาะ ก็ถามแม่ครูคนเดียว ก็พอถ้าแม่ครูเปิดโอกาสให้ใครมารวมตัวกันอย่างเงี้ย ก็จะมีการพูดคุย ก็ใช้เวลานั้น อันนี้ว่าเป็นถือการดำรงอยู่ คือพยายามจะช่วยพวกเราทุกอย่าง ไม่ให้สร้างความเนิ่นช้าในภพนี้ชาตินี้ ส่วนใครจะสร้างกำลังได้แค่ไหน ก็แล้วแต่บุคคลนั้น สาธุ